สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับรายการ Net KT Gamer วันนี้ก็อยู่กับเกม มายคราฟ นะซึ่งมาเล่นกับเจ้า เออโอ๊ตนะครับ ซึ่งชื่ออะไรไม่รู้ channel มัน ช่างมันนะครับ ตอนนี้คือ บอกกล่าวว่าจะเล่นอันนั่น แต่ว่าเรามาเล่นสกายวอลดีกว่า เออสกายวอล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  อ้าวอันนี้ไม่มีของเหรอ
มาแล้วมานั่งเฝ้าขายของ
คือบอกว่าไม่เคยเล่นจริงนะครับ อันนี้คือเจ้าโอ๊ตมันชวนมาให้เล่นแล้วผมก็พิมพ์เซิร์ฟเวอร์
นั่งนี่
แล้วก็ เข้ามานะครับผม ซึ่งตอนนี้ผม กลับที่บ้าน ข้างหลังมีกล่องครับคุณผู้ชม ก็มาต่อกันเลยนะครับ พอดีว่าไปทำงานที่หนึ่งนะครับผม หนึ่งครับเจ้า ไปโพสอะไรนะ ทีวีทีวีใช่ปะ ไม่รู้นะ อ่านไม่ออก ช่วยบอกด้วยว่าอะไร เออชาวล็อกชาวล็อก ดูมันครับ ดูมัน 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 ดูมันนะ
เราพิรัตนะติดเลยนะพิรัตแม่ให้ ติดเลย
ครับ อืม อ่าครับ รู้สึกมันจะรอให้เราไปที่เพโอเค
ให้สองร้อยเลย
เราไปก็ไป
ผลอามานั่งก่อนนะ
อุ้ย ด่านเครื่องบินครับ สกายวอล์กเกอร์ ดูนสกายวอล์กเกอร์ กับแปด เอ๊ะ ก็อย่าลืมไปกด subscribe channel เขาด้วยนะครับ อืมอ้าว
ได้ยัง
สาม
ขายจริงๆ
ยัง
เตรียม
แต่ตอนนี้แต่ดาวครับ โอ้โห ตอนนี้ดีมาก ดีมาก ดีมากเลยนะครับ โอ้โห ดีมากเลย อย่างนี้มันดีมากเลยน้อง อ้าว แล้วไฟขึ้นมาทำไม ออกไป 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 ขึ้นมาทำไมล่ะน้อง โอ้ ขอแค่เซมก่อนนะน้อง
ส่วนน้ำนี่เผื่อไว้เขาไหมเนี่ย
ทำไมเราต้องกดทีปะ
นี่เขาทำหัวเชื้อยังอ่ะ
คือเวอร์ชันนี้กดไม่ถนัดนะมองไม่เห็น
ยังเนี่ยเห็ดอยู่นี่เนาะ
ถามอีกทีก็บอกว่ายัง
วึบโอเค ไปแล้วไปก่อน
ถามทำไมข้อเห็ดงงงง
จกจกอยู่นี่เนาะ
เปาะ เปาะโอเค
น้ำไม่ได้
เฮ้ยเกือบตก เฮ้ยอย่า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 
ถามคำเดียวมัน
อย่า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 โอ้
ยังค่ะแต่นั้นพอแล้ว
เชื่อเอ้ยทำไมตีไม่โดนอ่ะเฮ้ย บ๊ายบาย <laughs> เออตอนนี้ ตายแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โหเวอร์ชันดีเด่นเราสามารถดูผู้เล่นได้ เจ้า โอ๊ตอยู่ไหนโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต อืม ตอนนี้ครับเรากำลังหาเจ้า นั่นครับโอ้โห มี ป้อมด้วย ไปครับตอนนี้ เราเจอใครครับ เอ้าทำไมบั๊กอ่ะ นี่ใครครับ เอ้าลงสู่ดินได้ อ่าอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับ เออ ตอนนี้รู้สึกว่าทำไมเราตายไวจังวะ เออ ดื้อดื้อ ดื้อดื้อดื้อ
คนก็ไม่ได้เนาะ ไม่รู้จัก
โอ้โอ้โอ้ ชิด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 
ดวงมันตกด้วยแหละ
ตอนนี้เรากำลังหาเจ้าไอ้นั่นอยู่ อะไรวะ ใครอะ เอ้ยนี่นะครับเจอแล้วครับโอ้โห ตอนนี้ครับ
อย่างนี้ถ้าตายไปก็ไม่ได้ไปเกิดคนเราเนาะก็ไปอยู่ด้วยกันเนาะ
อือหือ เราก็จะไปดูโฉมหน้าของเขากันครับตอนนี้เขากำลังขึ้นอุ้ย
ไปอยู่ได้ไงเขาไม่รักมึงอ่ะ
แต่ตู้มีดาบเลยครับเขาก็มี ขวานเอ้ยไม่ใช่ดาบ
เออคนเราก็แปลกไปก็ก็
ดาบ ดาบเพชรกับเขาเขาก็มี
หนีอีกอยู่ดีอ่ะ
เออขวานเพชรเหมือนกันนะครับดูสิครับว่าเขาจะอยู่รอดหรืออยู่ไม่รอด
คิดเร็วๆอ่ะคนเนี้ย อะไรบางอย่างที่คิดไม่ผิด
นะครับ ตอนนี้โอ้โห ขึ้นมาแล้วเอาไงเอาไงเอาไงครับเอาไง เป็นกำลังใจโหสู้สู้โอ้สู้ตายอ้าว พวกกันเหรอ
อืม ของรัฐมีของตำรวจ
เดือ พวกกันเหรอ อ๋อเข้าใจว่า
กันตอนจะกลึงแล้วใครกูทำไมมันจะทุบหาตังค์ได้กินวะ
อืม พวกเดียวกันครับพวกเดียวกัน ขอดูชมหน้ามันเฮ้ยทำไมเขาได้ชุดเพชรชุดอะไรวะ เออ
มันสุกมันเลยมันหลายอย่างตีแม่มันใส่ทางขยะโลด
เฮ้ยตีกันแล้วครับตีกันแล้วตีกันแล้วโอ้โห เรียบร้อยครับอือหือ
พ่อ
ครบชุดเพชรครับอือหือ
เราเลย ครับมันไปเกิดจากใจพ่อนะ
อือหือ หันหน้ามาเลยครับหันหน้ามาหน่อย ยินดีกับผู้ชนะด้วย
ที่ให้มันถูกบ้างก็คิดคิดมาก
ตอนนี้ครับมีคนออกจากเกมเรียบร้อยครับตอนนี้ผมจะติดตามเพื่อนผมครับ โอ้โหตอนนี้ เขาได้แชมป์ยิ่งใหญ่ อ้าวลงไปแล้ว ตอนนี้ เออ โอ๊ตชนะครับ โอ้โห โอ้โห จะติดตามผู้นี้ต่อไป ตอนนี้เขากำลังเชื่อมต่อสะพานเข้าไปอีกฝั่งนึง รู้สึกว่าอันนี้น่าจะแบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะ เออ ตอนนี้เรามาดูครับ เจ้าโอ๊ตจะทำยังไงต่อครับ อ้าว พักถอยเฉย อะไรอ่ะ โอ๊ตกิวิชวีชนะ สกายวอล เออ เออ กิมมี่ทีวีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ หา หาแล้วเขาหายไปไหน เอาอยากเราอยากดูหน้าผู้ชนะหน่อย ขอให้เห็นหน้าหน่อย อ่า ตอนนี้เขาหายไปแล้วนะครับ อือหือ ก็สำหรับวันนี้ก็ มาเห็นก็จะแคสไปงั้นงั้น นะครับผม ก็ขอหยุดการแคสเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ คงไม่มีหรอกมั้งนะ เออ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ว่าไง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  ล็อกกับล็อกล็อกเจ้า อันนี้คลิปต่อคลิปต่อ ดูมัน ดูมันดูมันดูมัน ไอโอ๊ตเอ้ย โอเค